คุณเคยไหมกับการเล่น bedwars โดยที่ต่อบล็อกทั้งเกม จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับผม อ่ะโอเคเราก็มาอยู่ในเกมแรกกันแล้วนะครับผมก็ นี้ผมจะต่อบล็อกอย่างเดียวนะ แต่มีน้องๆบอกว่า เอ๊ะทำไมพี่ไม่ใส่ ชุดเกราะด้วยโอเครอบนี้ผมใส่แล้วกัน ใส่ชุดเกราะด้วยแล้วก็ต่อบล็อกไปด้วยนะ มา น้องๆขอมานะต่อบล็อกทั้งเกมหน่อยครับพี่โอเคจัดไป ได้เลย ถ้าแพ้ก็ ยังเห็นกันอยู่นะถ้าแพ้ ก็เห็นกันอยู่นะ ใช้บล็อกทั้งเกมจัดไป เนี่ยบล็อกทั้งเกมเลยใส่กันเตียงก็ได้ไม่เป็นไร ก็วันนี้ก็มี FC มาด้วยนะวันนี้ ไม่เอาทองนะที่ใช้แบบ บล็อกทั้งเกมนะ เอาสีไหนดีทุกคนน้ำเงิน น้ำเงินก็ไหวนะน้ำเงินอะ น้ำเงินมันอยากบึ้มมาทุกคน นี่นะทุกคนผมใช้บล็อกจริงนะ ไม่ได้โม้ด้วย อ้าว งั้นก็ไปสิครับรออะไรล่ะครับ ใครจะอยู่ล่ะครับ ใครจะอยู่ล่ะ งั้นแหละเพื่อนสวยสวย เอาเลยสีเขียว สีเขียวเลย สีเขียวเลยก็ได้ มาเด มาเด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  มาเดมาเดมาเด มาเดมาเดอันเน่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  อันเน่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 อ้ว ตาย เรียบร้อย ก่อนมันยากไปบล็อกอะ แต่เราก็ต้อง สู้นะ เราต้องสู้นะอะไรว่าไง ว่าไงว่าไง เราไม่แลกเราแลกก่อนนี่หว่าลืม โอเคมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาทำ challenge เว้ยไม่ได้มา <laughs> เล่นจริงจังโอ้โหโอ้โหมือก็ล่วงได้นะ ไม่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  ไม่ไม่นะไม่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  เพื่อเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วไหมล่ะ เรียบร้อย งั้นไปชมเกมต่อไปกันเลยครับผม อ่ะโอเคเราก็ มาอยู่ในเกมที่2กันแล้วนะครับผม จะเป็นยังไงครับผมก็รอชมนะ งั้นผมขอฟาร์มของก่อนนะทุกคนตัดไปเลยนะ อ่ะโอเคผมก็ฟาร์มของได้ประมาณนี้ ขอแลกเกาะก่อนแล้วกันเฮ้ยเราไม่ใช้เราไม่ใช้เลยเราใช้บล็อก เราใช้บล็อก เราเน้นบล็อก เราเน้นบล็อกนะทุกคน สีนี้ก่อนเลยเนี่ย มันห้าวมันห้าว มันห้าวมันห้าวมันห้าว มันห้าวมันห้าว จะเป็นยังไงครับผมใช้บล็อกทั้งเกม คุณเคยไหมครับผม เอาดิ แตก มาดิมาดิ มาดิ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 นี่นี่ใช้บล็อกต่อยด้วยนี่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 ตกไปตกไปตกไปดิตกไปตกไป ตกไปตกไปตกไป ไปแล้วไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็อยู่ ดึงเตียงแล้วครับทุกคน โอ้โห หนึ่งคนจนได้โอ้โหคนที่สองล่วงไหมล่วง โอ้โห ง่ายเกิน จริง นี่ไหนเคยไหนจะเอาอันนั้นนั่นเดี๋ยวเราจะต่อจะขุดทำไมวะเนี่ย เอาเว้ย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 เหือ แอะ เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหมันเอาคืนนะทุกคนเป็นไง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 โอ้โห Dark Supreme Dark Supreme Rainbow Supreme เรียบร้อยละ เรียบร้อยละแพ้ละ แพ้อีกแล้ว แพ้อีกแล้วครับทุกคน ทำไมแพ้บ่อยบ่อยจัง แพ้แบบนี้แพ้บ่อยบ่อยนะ แพ้บ่อยจังเลย อะไร อะไรอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้จบแล้ว โอเคครับคลิปนี้จบแล้ว บ๊ายบาย
ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก